วันนี้เป็นวันสงกรานต์ หนุ่มสาวชาวบ้านบานจิตใจจริงเอ่ยตอนเช้าทำบุญทำบุญตักบาตรทำบุญรวมชาติตักบาตรรวมขันกันเอ่ยเข้าวัดแต่งตัวแต่งตัวสวย
ค่ะเราก็จะมาพบกับเทศกาลสงกรานต์นะคะในอำเภอ ที่จัดขึ้นประจำทุกปีนะคะ มีการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็จะมีการ ก่อพระเจดีย์ทรายนะคะ ตอนเช้าเป็นการ ทำบุญตักบาตรตอนเช้านะคะ
กับ กระทั่งจุดธูปเทียนบูชา
ผ่านมาหรือว่าหกสิบ
ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรม
กว่าปีที่ท่านผ่านมานะคะผ่านโลกใบนี้มามีอะไรบ้างนะคะจะได้มาพูดคุยให้ลูกหลานได้ฟังนะคะในวันนี้นะคะ
การรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะคะที่ เมื่อกี้ก็คือการตักบาตรชมไปแล้วเมื่อกี้ต่อไปเราก็จะเริ่มกิจกรรมรดน้ำดำ
ส่วนงานราชการ นะคะ ที่ได้มานะคะก็จะมีกรรมการที่จะมาตัดสินนะคะให้ว่าผู้สูงอายุชุมชนไหนนะคะเป็นผู้ที่มีความแข็งแรงเป็นผู้มีความปราดเปรื่องนะคะและมีประสบการณ์ที่ผ่านมายาวนานนะคะก็จะได้รับเกียรตินะคะจากทางคุณครูจากโรงเรียนอนุบาลพยุห์นะคะก็คุณครูสมปองจันมีนะคะแล้วก็ มาจากพายุของเราชุมชนไหนนะคะมีความ เข้มแข็งแข็งแรงนะคะ
ต่อไปเราก็จะทำ
นะคะ อยู่ผ่านโลกมานานนะคะและก็มีประสบการณ์ที่ยาวนานนะคะ
ทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะต่อไปเราก็ ชวนเชิญพี่พี่น้องชาวไทยนะคะ ก็มารณรงค์
นะคะซึ่งวันนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะทางเทศบาลแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะจะได้สังเกตเห็นนะคะว่า
การท่องเที่ยวจังหวัดอำเภอพยุห์จังหวัดศรีสะเกษนะคะร่วมลง ในงานเทศกาลสงกรานต์นะคะ
จะมีน้องๆนะคะพวกนะคะเป็นนักเรียนนะคะได้มาทำงานใน
ประจำปีสองห้าสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะ